ออร์แกโนคลอรีนก็คือสารเคมีที่ตกค้างยาวนานย่อยสลายยาก ถ้าอยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ยจะไปอยู่ในท้องวันในไขมันนะครับมันบ่สามารถจะออกมาจากรูขุมขนได้ง่ายๆ
ครับ
เมื่อผมไปอบรมเนาะได้ความรู้เรื่องสารเคมี แล้วมาคิดถึงชาวบ้านและชาวบ้านเปิ้นจะฮู้จักกันนี่กลับมาทำเองเปลี่ยนแปลงเองและชาวบ้านเปิ้นว่าผมเป็นผีบ้า
เปลี่ยนแปลง รายได้เดือนเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยๆก็สองหมื่นขึ้นครับ
สองหมื่นขึ้นนะครับ
ต่อเติมบ้านไปสองรอบรอบละประมาณสองสามแสนนี่ก็ไม่ได้กู้สักบาทอะ
ครับ ไม่ได้กู้สักบาทนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับคุณลูกปัด
คุณลูกปัดนะคะ
แล้วก็
คุณพี่ไฮนะคะ
นะครับ ในรายการเกษตรสิบทิศอีกแล้วนะครับ
จีด
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สวนปงลาวนะคะ
วันนี้อยู่กับคุณพ่อทองสุขนะครับ
ทองสุขนะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับวิทยากรนะครับเนาะที่อันที่จริงการเกษตรในที่ไหนเพิ่นก็มีเนาะที่ไหนเพิ่นก็ทำกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
แต่แนวคิดการกระทำมันต่างกัน โดยเฉพาะอย่างป่อเนี่ยครับเนาะทำไมถึงมาทำการเกษตร อันที่จริงแต่แต่แต่ในป่อก็เคยทำงานหน่วยหน่วยงานราชการเหมือนกัน
ราชการมาก่อน
ทำมาอยู่สามสิบปีเนาะป่อมีโอกาสได้อบรมไปอบรมเกี่ยวกับการควบคุมแมลงก็คือยุงตัวนั้นเป็นพาหะนำโรคอะเนาะ
ครับ
แล้วไปหู้ว่าพาหะนำโรคหรือแมลงต่างๆเนี่ยครับมันจะต้องใช้สารเคมี และปอกก็เลยไปหู้ว่ากลุ่มสารเคมีที่ใช้กันในกระทรวงเกษตรก็ดีเนาะกระทรวงสาธารณสุขก็ดีแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมพาณิชย์อย่างก็ดีเนาะ
ครับ
ก็มีอยู่สี่กลุ่มใหญ่ๆมันเป็นสารที่อันตรายมากเลยเนาะโดยเฉพาะกลุ่มออร์แกโนคลอรีน
แล้วราชการบ้านเราก็อนุญาตให้ใช้ด้วย
ก็เอามาใจผมตกใจหมดเพราะหลังจากที่ผมหู้ก็คือออร์แกโนคลอรีนก็คือสารเคมีที่ตกค้างยาวนานย่อยสลายยากเนาะ
<laughs> เออ เออ เออ
สะสมในห่วงโซ่อาหาร ถ้าอยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ยอยู่ในร่างกายคนเราเนี่ยจะไปอยู่ในบนท้องวันในไขมันนะครับมันบ่สามารถจะออกมาจากรูขุมขนได้ง่ายๆเป็นสารก่อเกิดมะเร็งอะฮะ
ครับ อืม
งั้นมันก็
อัน
โอ้ตาย ตาย
ครับ
<laughs>
ผมก็คิดว่าเอ้าแล้วหน่วยงานราชการเพิ่นเอาเงินมาใช้แล้วผมก็ฮับมาเต็มๆผมเนี่ยฮับสารเคมีตัวนี้มาตั้งแต่ปีสองหก
นั่นแหละ
เต้าผมมาลาออกงานปีห้าหก สามสิบกว่าปีฮะที่ผมแตะอยู่ตรงนี้นะผมก็เลยว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกษียณแล้วปุ๊บผมจะมาทำผักปลอดสารพิษหรือว่าผักอินทรีย์ผักออร์แกนิกขายแล้วผมก็มาคิดถึงว่าเมื่อผมไปอบรมเนาะได้ความรู้เรื่องสารเคมีแล้วมาคิดถึงชาวบ้านและชาวบ้านเพิ่นจะรู้จักกันนี่ผม
ก็เลยรู้ข้อมูลตรงนี้ก็เลยกลับมาทำเองเปลี่ยนแปลง
ครับ กลับมาทำเองเปลี่ยนแปลงเอง
ครับ
และชาวบ้านเพิ่นว่าผมเป็นผีบ้า
เออ ตอนแรกเนาะ
ครับ
ทำมากี่ปีแล้ว
เปิ้นผมทำมานี่เข้าปีที่เจ็ดปีที่นี้
ปีแรกก็เขาว่าผีบ้าอยู่เนาะ
ความรู้เขามีด้านการเกษตรไงเรื่องจุลินทรีย์เนาะเรื่องแบคทีเรียอย่างต่างๆเขาก็บ่ฮู้เนาะไตโคเดอร์มาก็บ่ฮู้
ครับ ครับ ครับ
เขาผมพูดสักอย่างครับต้องไปอบรมต้องไปเอาความรู้งานมาปุ๊บเปิ่นมีอบรมที่ไหนสมัครไปเปิ่นไปดูงานที่ไหนสมัครไปไปจนปอไปปะใส่กลุ่มแล้วก็เอามาปรับกับพื้นที่กว่าดินผมจะดีตรงนี้นะครับสามปีสามปีกว่าจะดีขึ้นมานะครับณวันนี้ภูมิใจมาก
ครับ ของคุณพ่อทองสุขนะครับที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็เป็นข้าราชการนะครับซึ่งเกษียณตัวเองเพราะเห็นพิษภัยของสารเคมีที่ตกค้างแล้วก็ไปสู่สุขภาพผู้บริโภคนะน้องลูกปัดพ่อก็เลยบอกเอ้ยงั้นมาทำเองดีกว่าก็มาเป็นแนวคิดนี่เป็นแนวคิดเบื้องต้นในการมาทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งในแปลงเนี้ยวันนี้จะมีผักต่างๆเนี่ยบอกว่าเป็นตามฤดูกาลก็คงมีหลายชนิดหลายอย่างนะครับวันนี้เดี๋ยวคุณพ่อจะพาเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามพวกเรามาดูเลยนะครับอันนี้เป็นต้นตระกูลแตง
ครับ ผม ครับ แตง
แตงอะไรเอ่ยอันนี้
แตงร้าน
แตงร้านเหมือนแตงกวาอย่างนี้เหรอ
แตงกวาแตงร้านอันเดียวกัน
แล้วนี่ต้องมาผสมดอกไหม
ผสมเองครับ
ผสมเอง
ครับ
แตงกวานี่ปลูกกี่วันถึงได้ลูก
แตงกวาเนี่ยปลูกประมาณสามสิบวันก็ได้ลูกแล้วหลังจากลงแล้วปุ๊บสามสิบวัน
มันโตเร็ว สามสิบวันได้ผลแล้วเก็บไปยาวนานไหม
ครับ ใช้เวลาเก็บประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันก็หมดละหมดรุ่นละครับ
หมดละอ๋อเป็นหมุนเร็วนะครับเป็นเป็นหมุน
เออหมุนเร็วสาเหตุที่พ่อปลูกเนี่ยพ่อปลูกไม่เยอะพ่อจะปลูกแค่สองแปลง
ครับ ครับ อ่า
สองแปลงเนี่ยเก็บวันหนึ่งไม่เกินยี่สิบโลครับ
สำหรับเกษตรกรที่ไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมเกษตรหรือส่งโรงงานส่งตลาดแต่ทำสำหรับขายเองบางคนเนี่ยปลูกกินแต่นี่คือปลูกขายเลย
ครับ ครับ กินกินอยู่กินอยู่แต่เราขาย
กินอยู่ อ่าเราปลูกเพื่อการขายแต่ว่า
เรา เราทำเกษตรแบบเชิงพาณิชย์พูดง่ายๆเนาะเราปลูกเองขายเองทำตลาดเองหาลูกค้าเองแต่ละ
อ่าเชิงพาณิชย์อ่า อ่าแต่ว่าทำผสมผสาน
ครับทำผสมผสานแต่ไม่ได้ทำเป็นเชิงเดียวอย่างน้อยๆที่นี่ก็มีสองอย่างแล้วมีถั่วก็มีแตง
ครับ ครับอย่างแตงนี้กี่วันแล้วเนี่ยเริ่มมีลูกนี้ได้
อันนี้ก็ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันละเดี๋ยวเออ
นี่นี่ไงลูกมันจะมาตรงนี้
แต่ลูกมันจะออกแล้วมันจะโตเร็วครับโตเหมือนกับคนไอ้รุ่นเก่าๆเขาพูดเนี่ยเนาะ
โตเลย
ใหญ่เหมือนบะเต้าบะแตงเนี่ยมันว่า <laughs> อันที่จริงก็ประมาณสามสิบกว่าวันเขาก็เริ่มเก็บเนาะแต่อันนี้ปลูกนี่ประมาณสักห้าวันแล้วครับมันก็เริ่มคือผลผลิตแล้วครับเนี่ยครับ
นี่เรามาที่แปลงเพาะนะคะ
แปลงเพาะซึ่งก็จะมี baby baby เยอะแยะเลย
อันนี้น่าจะเป็นเบบี
นะครับเป็น baby อยู่
ครับ
อันนี้ก็ baby นะครับอันนี้ก็
ครับ
นี่ก็เบบี
<laughs> อันที่จริงเนาะการเพาะกล้าผักเนี่ยวัสดุการเพาะเราเราทำเองนะฮะเราทำเองเราไม่ได้ซื้อเนาะ
ครับ เออวัสดุทำเอง ทำจากอะไร
ทำจากแกลบดำ
แกลบดำ
เนาะ กากมะพร้าวแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์แบบผง
กาบมะพร้าว
เอาปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์แบบผง
ครับส่วนผสมก็กากมะพร้าวสองส่วนนะฮะแกลบ
ค่ะ
กากมะพร้าวสองส่วน
แกลบดำสองส่วน
แกลบดำอีกสองส่วน
สองส่วน
ปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วน
ขอนิ้วหนึ่งปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งส่วนนะครับ
อ่า <laughs> แล้วเอามาคลุกกันนะเอาเอามาทำเป็นวัสดุ
มาคลุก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 กันเพราะ
ได้ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
แล้ว ได้ไหมอย่างนี้วิธีการเพาะกล้าผักนะถ้าเราไปหว่านลงดินเนาะโดยเฉพาะหน้าฝนนะฮะมันยุบมันเน่าเนาะเชื้อรามันขึ้นง่ายมาความชื้นมันเยอะแต่ที่นี่เรามีโรงเรือนแบบง่ายๆครับโรงเรือนแบบชาวบ้านชาวบ้านครับเนี่ยเนาะ
ครับ มันเน่าเนาะเออมัน แบบง่ายๆเนาะ
ค่ะ
วิธีการหว่านก็มีหว่านอยู่สองอย่างครับหว่านแบบเอ่อกรีดร่องและหว่านแบบเขาเรียกว่ากระจายอันนี้แบบกระจาย
ครับ ครับ
อันนี้แบบกรีดร่องแต่ละอย่างหว่านไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สลัดคอสนะฮะ
ครับ
เราหว่านแบบกระจาย
ครับ
เราไม่ได้กรีดร่องแต่ประเภทผักคะน้ากวางตุ้งเนาะคะน้ากวางตุ้งฮ่องเต้
ครับ ครับ
บรอกโคลี
ครับ
กะหล่ำเราจะกรีดร่อง
อืม
กรีดร่องแล้วก็โรยโรยเมล็ด
เพาะ อ่า
ตัวนี้เป็นไอ้ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายเนาะ
ทุกอย่างเราต้องเพาะเมล็ดก่อนก่อนที่จะไปปลูก
เพาะเมล็ดก่อนแล้วก็คลุมด้วยพลาสติกไม่ไม่ให้ฝนลงกระแทก
แล้ว เออไม่ฝนลงเราเราให้น้ำเอง
นะครับ ครับให้น้ำเองถ้าประเภทผักอย่างนี้เนาะเพาะประมาณ
ครับ
หกถึงเจ็ด วันเอามาลงถาดเพาะ
อ๋อ
ร้อยสี่ร้อยสี่หลุมตัวนี้นะฮะ
อ๋อคือเพาะในนี้ก่อน
เพาะในนี้ก่อน
ก่อนแล้วค่อยมาลงนี่
มันใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งประมาณ หกถึงเจ็ด วันเราก็เอามาใส่ถาดตัวนี้
ครับ ใส่ถาดนี้
ครับ
ก็ใส่อันละต้นอันละต้นอันละหลุม
ครับ แล้วที่นี่เนี่ยพ่อจะทำแบบหลากหลายเนาะผักตามฤดูกาลก็จริงแต่เราไม่ทำเชิงเดียว
ครับ
เหมือนกับดูในแปลงผักครับณวันนี้ของผมอยู่ที่นี่ประมาณเจ็ดอย่างมี
อ่า อ่า
ขึ้นช่า
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย
ยนะครับอันนี้เขียวปี
เขียวปลี
ตัวนี้ butterhead
อ๋อ สีมันจะอ่อน
อันนี้ radish นะครับ
อ่า อ่า
ๆดิ
อันนี้บีทรูทแล้วอันนี้คะน้าใบเห็ดหอม
คือ
เออนี่คะน้าแคล
แคลผักแคล
ผักแคล
superfood โดยส่วนใหญ่ผักเนี่ยเพาะกี่วันถึงไปลงแปลงได้เท่ากันไหมหรือว่าใกล้เคียงกัน
ไม่ได้ปลูก ไม่ มันใกล้เคียงกันครับถ้าเป็นสลัดเนี่ยประมาณสองอาทิตย์
กี่วัน ครับ
ผักกาดกะหล่ำบรอกโคลีอะไรนี่อยู่ที่ประมาณอาทิตย์หนึ่งหกถึงเจ็ดวันเพาะ
อาทิตย์หนึ่ง ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินสิบห้าวันต้องไปปลูก
ครับ เอาใส่ถาดเพาะหลังจากอยู่ถาดเพาะนี่ประมาณไม่เกินยี่สิบวัน
อืม
แล้วก็ไปลงแปลง
อ๋อไปใส่ถาดเพาะก่อนแสดงว่าเพาะอยู่ประมาณเจ็ดไปใส่ถาดเพาะอีกสักยี่สิบวันนะยี่สิบวันครับ
แล้วหลังจาก ยี่สิบกว่าวัน หลังจากยี่สิบวันไปลงแปลงเนี่ยเรากำหนดได้เลยว่าผักแต่ละชนิดเราจะขายวันที่ไหนเท่าไหร่เราบอกลูกค้าได้เลย
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูการที่แปลงที่เราปลูกแล้วนะครับเนาะ
ครับ นะก็แนะนำเกษตรกรเนาะทำโรงเรือนง่ายๆห้องผมทราบจากนักวิชาการเกษตรหลายคนว่าโรงเพาะนี่จำเป็นมากนะไม่ใช่เกษตรกรสมัยก่อนก็คือปลูกไปเลยหว่านไปเลยไม่ได้
ครับ นะไม่ต้องลง ก็เนี่ย เหมือนหน้าฝนนะฮะ
ครับ
เด็กๆที่เขาพูดกันนะว่าสลัดเนี่ยมันทำไม่ได้เลยไง
ครับ
ไปอยู่ในในที่โล่งๆไงมันยุบหมดเลยมันเน่า
ถ้ามันโดนฝนเยอะมันจะเน่าเหรอคะ
มันเน่าครับ
ครับ
เวลาฝนเยอะๆมันจะเน่าหมดเลย
โอเค คุณลูกปัดเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ากี่วันนะยี่สิบวันมันก็จะกลายเป็นต้นโตแบบนี้นี่เองนะครับก็ประมาณวัยรุ่นวัยรุ่น
สิบวัน ใช่ ก็คือเมื่อกี้มันเป็นเบบีอันนี้ก็เป็นวัยรุ่น
วัยรุ่นแล้ว
ครับ
ประมาณประมาณลูกปัด
เหรอ
แต่ถ้าเป็นรุ่นพี่ไฮอะไม้ที่ต้นนะคะเนี้ย
ไม่ เราจะให้พ่อทองสุขอธิบายเรื่องการจัดระบบแปลงปลูกตรงนี้ว่าทำยังไงนะครับ
ครับผม ที่นี่เนาะเราเราไม่ทำเหมือนกับชาวบ้านเขาเนาะเราจะจัดระบบแปลงและระบบน้ำอันนี้มาได้ต้นแบบมาจากอำเภอแม่วางไปดูงานที่อำเภอแม่วางเนาะเขาจะวางระบบท่อระบบท่อแต่ละจุดเราจะมีสายยางแล้วก็มีบัวรดน้ำเวลาเราทำเนี่ยเราทำปุ๊บเราไปเปิดวาล์ว
ครับ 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 เปิดวาล์วมา
เปิดวาล์วมาแล้วก็น้ำเราจะเต็มอยู่ในสวนเลยเราจะเปิดจุดไหนก็ได้นะครับเพื่อเอามารดน้ำเออ
ครับ อ๋อวางระบบน้ำไว้ไม่ต้องมายืนรดทีละร่องทีละสวนเนาะ
บอครับระบบมันจะมีมีสายยางเนาะมีสายจะหดน้ำ
อ่าแล้วติดสปริงเกอร์ไหมหรือว่าใช้มือรด
เมื่อก่อนจะติดสปริงเกอร์ครับแต่เวลาติดสปริงเกอร์น้ำมันกระเด็นแล้วถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยร่องมันเปียกแล้วหญ้ามันขึ้นเลยบ่ใจผมก็เลยใจไอ้
แต่มันน้ำมันกระเด็นออกเนาะ
manual หรือใจมือเนาะใจฝักบัว
นี่นี่แมนนวลนะครับ
ฝักบัว
ใจ
ถือว่า
ราด
ฝักบัว
ประหยัด
เลย
น้ำเขาก็จะบ่เปลืองด้วย
ครับไม่ต้องวางเทปน้ำหยดจริงๆถ้าวางเทปน้ำในนี้เลยมันก็ดีแต่ว่าปลูกผักมันทำยากเพราะหมุนเร็วหมุนเร็วรอบเร็วมันจะไม่คุ้มในการวางระบบทีนี้ก็วางระบบเป็นเมนมาแล้วก็ใช้แมนนวลช่วย
นะครับ ครับ ครับ แล้วอย่าง ใช้ manual ช่วยและที่นี่เราจะปลูกผักเราไม่ได้ปลูกเชิงเดียวนะครับเนาะคือ
ครับสังเกตมีหลายอย่างเลย
คือสังเกตว่าครับในแปลงของเขาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งหรือว่าประมาณสิบกว่าวันเนี่ยผมจะยกแปลงขึ้นมาประมาณสักห้าถึงหกแปลง
อ่า
ในห้าหกแปลงตัวเนี้ยยาวๆเนี่ยครับ เขาจะมีผักประจำกว่า
ครับ
สามถึงห้า อย่าง
อ่ามีหลายชนิด
ครับมีหลายชนิดครับ
แล้วแล้วผมสังเกตพ่อทองสุขนอกจากมีหลายชนิดแล้วมีหลายรุ่นอายุด้วย
ครับเราปลูกบ่อยๆเพื่อให้มีขายทุกวัน
เพื่อ ขายทุกวันหลากหลายชนิด
ครับ ครับมีหลากหลายชนิดนะครับ
อ่าแล้วก็ปลอดสารพิษด้วย
ทำปลอดสารพิษทำเป็นครับ
สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่สักไร่สองไร่เนาะทำได้นะพ่อเนาะ
สำหรับเกษตรกรครับครับ ทำได้ครับทำได้ครับ
ครับยกร่องแล้วก็นี่มีแกลบคลุมไว้ป้องกัน
ครับ
ไม่ให้ความ
มีฟางคุม
ไม่ให้หญ้าขึ้นเนาะ
ไม่ให้หญ้าขึ้นจะสังเกตเห็นที่นี่เนาะในแปลงของเราเนี่ยสองสามแปลงเนี่ยจะมีประมาณห้าอย่างหกอย่างนะครับเนาะอันที่จริงเนี่ยมันจะต่อรุ่นนี้นะพอดีในหมู่บ้านของเดือนมิถุนาที่แล้วเนี่ยเนาะในหมู่บ้านมีศพติดต่อกันอยู่หนึ่งเดือนปอกกันเลยคาต่อเนื่องกับตัวนี้
ครับ เออ เออ
อันที่จริงมันจะมีต่อเนื่องตัวนี้นะ
อ่าจริงๆอันนี้เพิ่งเก็บไปแล้วมันต้องมีรุ่นใหญ่ที่พร้อมจะเก็บได้
เพิ่งเก็บเออมันใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าตัวนี้พร้อมที่จะเก็บเพราะฉะนั้นมันเลยขาดไป
ใหญ่กว่าตัวนี้ มันขาดไปรุ่นหนึ่งจริงๆของพ่อแสดงว่ามีตั้งแต่เบบีวัยรุ่น
ขาดไปรุ่นหนึ่ง ครับ ใบรุ่น
อ่าวัยเก็บเกี่ยว
ใหญ่
ใบเก็บเกี่ยวแล้วก็หมดหมดแล้วก็เตรียมดินแล้วไถกลบอะไรมันก็ไล่ไปเลยเลย
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว หมด พ่อแล้วเวลาไถต้นตอมันทำยังไง
เอารถไถเดินตามนี่ครับ
เดินตามเนี่ยเหรออ๋อแล้วกบเอาต้นมันทำปุ๋ยไปเลยเหรอครับ
ครับไถเอง เออทำปุ๋ยไปเลยนะครับไถเองกลบเองเนาะแล้วก็
อ๋อ แล้วมันไม่มีโรคเหรอพ่อโรคเก่าโรคอะไรอย่างเงี้ยพ่อจะกำจัดโรคยังไง
คือ ระบบตัวนี้นะครับผมใช้จุลินทรีย์นะครับเนาะจุลินทรีย์ที่ผมมักอยู่ในสวนบนปุ่นนะ
ครับ ครับ อ่า
เวลาผมจะรดน้ำผมก็เอามาลงในแท่ง
อ่าเอาใส่จุลินทรีย์ลงไปด้วย
ใส่จุลินทรีย์ตัวนี้นะครับ
เรียกว่ามีสารชีวพันธุ์กำจัดศัตรูพืชแล้วก็
ปรับสภาพดิน เนาะเออปรับสภาพดินย่อยสลายไอเศษวัชพืชคือมันเป็นปุ๋ย
วัชพืช ครับ
แล้วมันก็ป้องกันแมลงด้วยไหมคะ
แล้วก็คือมันมี ประเภทจุลินทรีย์นี่ผมป้องกันครับ
แล้วเราป้องกันแมลงยังไงครับเนี่ย
แต่ดินแต่ดินเขาดี
ดินเราดี
ดินดีปรับปรุงดินสภาพดินดีเนี่ยพืชเขาก็เลยแข็งแรงแมลงก็เลยบ่บ่เข้ามาใกล้
จริงๆแมลงก็ต้องชอบแล้วพ่อมีสารชีวพันธุ์พ่นไหมสารชีวภาพ
มีมีมีใจสารชีวพันธุ์ครับประเภทปลีกแข็งเราใจเมทาเลเซียมเนาะ
ครับ
ถ้าประเภทแมลงทั่วไปก็ใจไอ้บิวเรีย
ครับอ๋อหมักเองด้วยไหมครับ
นะครับ แล้ว ส่วนใหญ่ผมมักบัตรตันแล้วครับเพราะผมทำเชิงพาณิชย์ผมส่วนใหญ่ผมจะไปซื้อเอา
ซื้อเอาเนาะมีอยู่นะเป็นเป็นเป็นออร์แกนิกเนาะ
ครับซื้อเอาเขาก็ เขาก็เกษตรอินทรีย์นะเป็นออร์แกนิกแต่
อ่าแสดงว่าเดี๋ยวนี้สำหรับเกษตรกรที่จะทำอินทรีย์เนี่ยจะทำเยอะๆแล้วหมักเองทำเองไม่ทันก็มีสารชีวพันธุ์ที่เป็นอินทรีย์ขายแล้วด้วยนะครับขายแล้วนะครับ
ครับ ครับ ไม่ทันบัตรตัน ซีครับ ของของกลุ่มเกษตรอินทรีย์แห่งประเทศไทยเนาะเพิ่นจะมีขายอยู่นะครับ
ของกรมเกษตรอินทรีย์นะครับ อ่าครับ
แล้วตีเก่งที่สุดของหนอนผมอยากจะแนะนำให้เจ้าบ้านเปิดใจกันเลยนะครับเนาะคือบาซิลัสทูริยินซิลเป็นจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับ
อ่า บาซิลัสเรสเทนซิลนะครับ
บา
ไม่ใช่นะคะ เอาใหม่
เอาใหม่ครับ
บาซิลัสทูริยินซิล
อ่ะ
Bacillus thuringiensis
ถูกไหมครับพ่อ
เออ ถูกต้องครับ
ถูกต้องนะครับ
<laughs> จุลินทรีย์เวลาตอนเย็นเขาพ่นเนาะพ่นคือ
เออ
ติดใบพักถ้ามันมีหนอนมากินมันจะไปทำลายระบบประสาทนะฮะทำให้หนอนกินพืชอย่างเดียวบ่ทายบ่ครับออกมา
เอา
มันก็ตายก็ต้องตาย
มันก็อึดอัดตาย
อึดอัดตาย
<laughs> ลูกป่ะ
โดนไปแล้วเปล่าเนี่ย
<laughs> ข้อมูลตัวนี้ผมไป search หาข้อมูลแล้วไปเอาความรู้จากอินเทอร์เน็ตไป
เออ เนื่องจากพ่อเนี่ยเป็นข้าราชการสาธารณสุขอยู่แล้วมีองค์ความรู้เรื่องสารเรื่องอะไรอยู่แล้วนะครับก็มาปรับใช้ได้ง่ายสำหรับเกษตรกรวันนี้ถ้าอยากจะแนะนำนะครับวันนี้คุณลูกปัดผมคิดว่าหนึ่งก็คือการบำรุงดินให้ดีเหมือนพ่อบอกมีสารหมักมีจุลินทรีย์ทำให้พืชแข็งแรงต้านทานโรคต้านทานแมลง
เนาะ ครับ ครับ ครับผม มาใช้ได้ ครับ ครับ ครับผม
อันดับที่สองเมื่อแมลงมาเราก็ใช้สารชีวพันธุ์ซึ่งเป็นสารอินทรีย์เนี่ย
อืม สารอินทรีย์
พ่นกำจัดได้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ระบบน้ำเพื่อทุ่นแรง
ทุ่นแรง
เพราะมันใหญ่มันจะมาลดเองไม่ได้
ครับผม
นะครับแล้วถ้าสปริงเกอร์มันก็สูญเสียน้ำเไปเยอะไปลงร่องหญ้ามันก็ขึ้นครับพ่อก็เลยวางท่อเนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยเหมือนเป็นโหนดมานะครับแล้วก็จะมีจุดใหญ่
เสียน้ำเยอะ ครับ
แล้วก็ต่อฉีดรถเป็นร่องๆไปพ่อนี้ต้นอะไรครับเนี่ย
บรอกโคลีครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะออกอ่ะ
อันนี้ผมปลูกเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาค
อ๋อเจ็ดกรกฎาคมก็เดือนหนึ่งเดือนกว่า
มวันนี้วัน ได้เดือนกว่าครับแต่ตัวนี้นี่ห้าสิบห้าวันอันนี้เขาเรียกบรอกโคลีพันหนักพันหนักคืออายุการเก็บเกี่ยวอย่างน้อยห้าสิบห้าวันขึ้นไป
อ๋อมันต้องยาวอ่า
แล้วมันจะมีพันเบาอีกพันหนึ่งพันเบาที่กล้าอยู่ในหลวงพ่อชำนะ
อ่า
ตัวนั้นนี่หลังจากปลูกแล้วปุ๊บสี่สิบห้าวัน
อ๋อมีสองแบบ
สี่สิบวันก็ได้ตัดแล้วห้าสิบห้าถึงหกสิบวัน
ลูกปัดบรอกโคลี่ดียังไงรู้ไหมช่วงนี้
บรอกโคลีเนี่ยไป search มาวิตามินซีสูงมาก
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
มีคลอโรฟิลสูงมีวิตามินสูงมีสาร
เออ วิตามินซีสูง
วิตามินซีสูง
ธาตุอาหารเยอะมากเลยครับ
ธาตุอาหารเยอะนั้นช่วงที่เป็นโควิดเนี่ยก็ได้ผลนะอันนี้ต้องมากินป้องกันโควิดได้อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ทานบรอกโคลีเยอะ
ครับ
นะครับทั้งหมดนี้ก็คือแปลงของลุงมีทั้งพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่นะครับที่ปลูกผัก
เอ่อปลูกผักอยู่สามไร่
สามไร่
สามไร่ครับ
ทำกี่คนครับ
ทำคนเดียวครับ
รายได้เดือนเท่าไหร่ครับ
อย่างน้อยๆก็สองหมื่นขึ้นครับ
สองหมื่นขึ้นนะครับแล้วถ้าหน้าผักงามๆดีๆได้สักเท่าไหร่ได้ครับ
เอ่อวันละสองสามพันขึ้นครับ
วันละสองสามพันอยู่บ้านเฉยๆ
ก็ง่ายๆเอาง่ายๆครับผักตัวเดียวของผมบรอกโคลีเนี่ยถ้าผมมาออกวันละสามกิโลผมขายกิโลห้าสิบบาทได้กี่บาท
กลับมาปลูกนะครับ อ๋อ
ๆอ่าคิด
เท่าไหร่ครับ
กับบรอกโคลีตัวเดียวนะ
เท่าไหร่ อ๋อเราจะขึ้นตัวเลขให้ตรงนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่าถ้าถึงตอนนั้นมันผมมีเนาะมีกะหล่ำมีขาวปีเนาะ
นะครับ ครับ ครับ
เราไปผักหลากหลายอย่างสลัดเนี่ยสลัดของผมนี่นี่ก็ห้าอย่างละ
ครับ ครับ
ผมเอาอย่างละสองร้อยสองร้อยห้าอย่างผมก็ได้พันละ
พ่อทองสุกปลูกแล้วเนี่ยให้ใครขายครับเนี่ย
อ่าป้าขาย
ป้าไปขาย
ป้าขายครับ
ป้าไปขายที่ไหนครับ
ป้าขายอยู่แผงกาดตลาดปะกอดำครับขึ้น
กาดแปลว่าตลาดนะครับตลาดอ่า
ตลาดฮะ ตลาดปะกอดำครับจะขึ้นป้ายเป็นผักปลอดสารพิษ
อ๋อมีแผงของตัวเองเลยไม่ต้องไปส่งพ่อค้าที่ไหน
ครับ บอกครับอันนี้แต่จริงๆผมนี่จื่อเล่นลุงปิวเนาะ
อ่า
ผมจะเขียนว่าลุงปิวผักปลอดสารพิษสวนปงลาวเนี่ยฮะ
อ่า อ่า
สวนปงลาวผักปลอดสารพิษของลุงปิว
นี่ขายมากี่ปีแล้ว
ปีนี้เขาปีที่แปดแล้วครับตีตีตีฮะแต่สองสามปีแรกในเจ้าบ้านเปิ้นหมู่ฮู้นะเจ้าในการตลาดเปิ้นบ่ตื่นตัวเปิ้นบ่ตื่นตัวเรื่องผักอินทรีย์ผักปลอดสารเปิ้นบ่ได้ห่วงสุขภาพ
ปีที่แปด อ่า ไม่เข้าใจ เออ แล้วขายดีไหมตอนนี้
ณวันนี้ผลิตบัตันครับ
โอ้แสดงว่าชาวบ้านรู้แล้วนะครับคุณผู้ชมว่าผักปลอดสารพิษนั้นก็เป็นของดีนะเขาก็แสวงหากันแล้วในการปลูกก็ถือว่ามีประสบความสำเร็จการตลาดก็สำเร็จการเงินสำเร็จไหมครับได้ตังกลับมาบางเองบ้างไหมครับ
<laughs> ครับ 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 ก็ต่อเติมบ้านไปสองรอบรอบละประมาณสองสามแสนนี่ก็ไม่ได้กู้สักบาทอ่ะ
ครับ ไม่ได้กู้สักบาทนะครับคือป้าเป็นคนออกให้นั่นเองนะครับ ครับก็เป็นตัวอย่างสำหรับเกษตรกรนะครับนอกจากจะเป็นตัวอย่างด้านแนวคิดนะครับซึ่งเป็นข้าราชการแล้วก็ Early Retire มาทำแปลงผัก
มี concept อยู่อย่างหนึ่งเนาะผักปลอดสารผักอินทรีย์ผักออร์แกนิกเนี่ยหนึ่งจะต้องกรอบสองจะต้องหวานสามบะหมี่เน่าเสียได้ง่ายๆอันนี้คือ concept ของมันเลย
แสดงมันก็ดีดิอย่างนี้
ครับ กรอบหวานแล้วก็เก็บได้นาน
เก็บได้นาน
ครับ
เวลาคนไปซื้อเนี่ยบางคนก็ยังแยกไม่ออกแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนที่เขาทานบ่อยๆเขารู้นะ
เนาะ ครับ รู้รสชาติมันความกรอบความหวานเนาะกลิ่นไม่ฉุนเก็บได้นาน
ครับ ครับ เท่าที่จับประเด็นได้วันนี้นะครับสำหรับเป็นข้อมูลหรือว่าเป็นแนวคิดของพ่อทองสุขถ่ายทอดให้กับเกษตรกรทั่วประเทศที่ชมรายการเราอยู่หนึ่งเนี่ยนะครับทำอินทรีย์ ค่อยๆทำเองทีละน้อยมีระบบมีเทคโนโลยีมีการเรียนรู้มาก่อน
ครับ ครับผม
แล้วก็มาจัดระบบแปลงระบบการเพาะระบบเกษตรที่ดีนะครับใช้สารชีวพันธุ์ใช้น้ำหมักแล้วก็บำรุงอย่างดีนั่นคือเรื่องการเกษตรอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทางพ่อทองสุขเนี่ยนะครับก็จัดการเรื่องการตลาดเริ่มแต่แบ่งแปลงปลูกแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเพื่อให้มีขายตลอดและก็ใช้ให้ผบไปขายให้ผบเป็นคนขายในตลาดนะครับ
ครับ คนใช้คนใช้คนใช้ผม
คนใช้
ใช่
คนใช้เราอีกทีนึง
คนใช้เราอีกทีหนึ่ง
ใช้เราอีกทีนึงนะครับถือว่าเป็นตัวอย่างของเกษตรกรต้นแบบอีกคนหนึ่งนะครับที่เกษตรสิบทิศมานำเสนอในวันนี้การเกษตรดีการตลาดเยี่ยมนะครับก็เป็นคุณพ่อทองสุขแห่งอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับรอติดตาม อี พี ต่อไปกับรายการ
เกษตรสิบทิศ
นะครับเกษตรสิบทิศกับคุณลูกปัดแล้วก็คุณไฮนะครับ
ไอ้นะคะ
พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพ่อทองสุขมากที่ให้ข้อมูลนะครับ
คุณพ่อทองสุขค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตามพวกเราและรายการเกษตรสิบทิศได้ที่
ขอบคุณค่ะ ช่องเกษตรไทย .net นะคะ
อย่าลืมกดติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ครั้งแรกเลยที่เราจะตัดบรอกโคลี
เขาได้ยินนะครับ
มันจะแข็งนิดนึงเออโอเค
เฮ้
เออนั่นแหละสวยไหม
เฮ้ย
ย
ครับสวยไหม
เฮ้ย
แล้วก็เอาใบออกนะเด็ด
เอาออกหมดเลยเหรอคะ
หรือว่าเอามีดออกก็ได้นะครับเออได้นะครับ
แค่นี้
อย่าขย่มต้นมันสิ